เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อกันที่ข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 โจทย์บอกว่า The diagram below depicts an electron located between two charged plates. In addition, a uniform magnetic field is in the space between the plates. Use the diagram and the answers below to answer question 7 to 9. ซึ่งคำสั่งของข้อ 7 ถึง 9 นี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากจะบอกว่าจากในรูปเนี่ยแต่ละข้อคำตอบคือช้อยไหนนั่นเอง ซึ่งโจทย์ของข้อ 7 ถามเกี่ยวกับ the direction of the electric field of the charged plates ข้อนี้โจทย์ถาม the direction นะฮะ หรือว่าทิศทางนั่นเอง ก็คือถามว่าทิศทาง of the electric fields ก็คือสนามไฟฟ้าของ charge plates ก็คือตัวขั้วบวกขั้วลบที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ ซึ่งข้อนี้ช้อยที่ให้มาก็คือเป็น direction ทั้งหมดเลยก็คือในบวก x ลบ x บวก y ลบ y หรือว่าไม่มีทิศทางและไม่มีขนาด ก็คืออยู่จุดนั้นนั่นเอง ซึ่ง 789 คือถามเกี่ยวกับ direction หมดเลยนะฮะ คือทิศทางตามที่ช้อยเขาให้มา โอเคครับ ถ้าสมมุติว่าเราถามถึง electric field เนี่ย ในหัวเราคงมีคำว่าบวกไปลบถูกไหมฮะ ซึ่งในข้อนี้ก็มันเป็นคอนเซปต์ง่ายๆเลยคือถ้าสนามแม่เหล็กก็คือจากบวกไปลบแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยพอมีจานที่มีขั้ว2อันเนี่ย ทิศทางของสนามแม่เหล็ก ก็จะไปจากบวกถึงลบนะฮะ ซึ่งก็คือลบ x นั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยชินกับการบอกทิศทางในบวก x ลบ x หรือว่า y นะครับ ลองสมมติว่ามีกราฟออกมา ลองวาดกราฟแบบจางๆออกมาปึ๊บปึ๊บนี่ก็คือ x ใช่ไหมฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือจะเป็น y ฝั่งนี้จะเป็นบวกถูกไหมฮะ ฝั่งนี้จะเป็นลบ ฝั่งข้างบนจะเป็นบวก ข้างล่างจะเป็นลบ ดังนั้นจากทิศทางจากขวาไปซ้ายเนี่ย จะเป็นทิศทางลบ x นะฮะ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบ x direction หรือข้อ A นั่นข้อ B นั่นเองนะครับ ต่อกันด้วยข้อที่ 8 ครับ ข้อที่ 8 คำถามคล้ายๆกัน เปลี่ยนจากคำว่า electric field เป็น electric force acting on the electron ตอนแรกถามว่า electric field between the two plates หรือว่า สนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้า จากจานที่มีขั้ว2จานนี้ เปลี่ยนเป็น electric force ก็คือแรงไฟฟ้า ที่ act on the electrons หรือว่าที่กระทำกับตัวอิเล็กตรอนนั่นเอง ตัวอิเล็กตรอนก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวที่อยู่ตรงกลางนี่ ตัวสีฟ้าที่ตรงกลาง เอาล่ะครับ ข้อนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราเห็นขั้วลบขั้วบวกแล้ว เรารู้ว่าถ้าขั้วเหมือนกัน ผลักกัน ถ้าขั้วต่างกันจะดึงดูดกันนะฮะ ก็เหมือนแม่เหล็กทั่วไปเลย ส่วนตัวไฟฟ้าหรือตัวอิเล็กตรอนเนี่ย หรือโพซิตรอนเนี่ย ก็มีกระทำเหมือนกันนะฮะ คือถ้าเป็นลบ ขั้วเดียวกันก็จะผลักกัน ถ้าเป็นขั้วต่างกันก็จะ ดึงดูดกัน ดังนั้นข้อนี้ เห็นได้ชัดครับว่า ตัวลบกับลบ ดังนั้นผลักไปฝั่งนี้ถูกไหมฮะ ส่วนลบกับบวกก็ผลักไปทางนี้เหมือนกัน ข้อนี้ก็ชัดเจนฮะว่าเป็นในแกน บวก x หรือคำตอบข้อ A นะฮะ สำหรับคนที่ อยากจะเชื่อมโยงจากข้อเมื่อกี้คือ electric field หรือสนามไฟฟ้านั่นเอง เพราะสนามไฟฟ้า ชี้ไปทางไหนนะฮะ แรงที่กระทำ กับอิเล็กตรอนหรือว่าขั้วลบเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ ในขณะที่แรงที่กระทำกับขั้วบวกอยู่ ฝั่งเดียวกันเสมอ งั้นข้อเมื่อกี้ แรงสนามแม่เหล็ก มีกระทำใน ระยะลบ x นะฮะ ในข้อนี้เป็นตัวอิเล็กตรอน ซึ่งก็คือจะตรงข้ามกับตัวลบ x ก็คือบวก x นั่นเอง ก็คือข้อ A อยู่ดี นะครับ สำหรับโจทย์ 2 ข้อนี้ฮะ เป็นคอนเซปต์พื้นฐานเลยว่า ตัวแรง electric field หรือสนามไฟฟ้านั่นเอง จะเป็นจากบวกไปลบนะฮะ หรือตัวสนามแม่เหล็ก ถ้าสมมุติว่าสนามแม่เหล็กถามข้อนี้เปลี่ยนเป็น magnetic field ก็จะจาก north ไป south ก็คือเหนือไปใต้ ส่วนข้อ 8 นะฮะ ก็ถามเกี่ยวกับ electric force ก็คือแรงที่กระทำต่อตัวนี้ ซึ่งก็คงไม่ยากฮะ ก็คือขั้วเดียวกันผลักกัน ขั้วต่างกันดูดกัน หรือไม่ก็ถ้าเราจะอ้างอิงจาก electric field แล้วก็ถ้าเป็นอิเล็กตรอนก็ตรงข้าม ถ้าเป็น ตัวโปรตอนหรือว่าขั้วบวกก็จะไปทางเดียวกัน ข้อนี้ก็ไม่ยากอะไรครับ ใช้ทดสอบ พื้นฐานด้าน ขั้วของเรานั่นเอง
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เดี๋ยวนี้นอนอิ่มค่ะ เสาร์อาทิตย์นั่งดูความรู้อยู่ที่บ้าน โห สบายจัง